สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ วันนี้เราจะมาวาดเป็น รูป เจ้าชาย แต่เจ้าชายนี้ไม่ใช่คนนะครับ มาจากนิทานเรื่องหนึ่งคือเจ้าชายกบนะครับผม เจ้าชายกบของเราเราก็จะเริ่มต้นที่ เราจะวาดเป็นแนวสไตล์ง่ายๆนะครับ เริ่มจากวาดรูปสามเหลี่ยมหัวคว่ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ วาดตานะครับ กบจะเป็นสัตว์ที่ตาโตนะครับ แล้วก็ตาใสแป๋ว มี ตรงแหลมๆเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเหมือนเป็นแววตานะครับ มาบังตาดำเอาไว้ เจ้าสัญลักษณ์ของเจ้าชายคือ มีมงกุฎนะครับ พอมีมงกุฎเท่านี้ก็เป็นเจ้าชายเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็ เจ้าชายเราจะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องนิดนึงนะครับ เตรียมตรงนี้ไว้นะครับ เป็นเหมือน อยู่ตรงบ่านะครับ เพื่อจะเป็นแบบเป็นผ้าคลุมเป็นอะไรพวกนี้ แต่ว่า เดี๋ยวเราวาดตัวก่อนนะครับ นี่คือส่วนตัวของเจ้าชายนะครับ เราจะไม่ ได้มีเป็น เราเริ่มวาดผ้าคลุมเลย อันนี้คือส่วนของผ้าคลุมนะครับ คือรูปที่เราวาดตรงนี้เราจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เท้าของกบจะเป็นมีลักษณะเป็นพังผืดนะครับ อาจจะวาดยากลองค่อยๆวาดนะครับ วาดออกไปแล้วก็เป็นโค้งเข้ามา แล้วก็แหลมขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ สัก 4 หยักนะครับ ชุดเจ้าชาย แล้วก็ขานะครับ เนื่องจากเป็นเจ้าชายกบ เราก็จะ ไม่ใส่กางเกงให้นะครับ ขาของเจ้าชายก็ เป็นเหมือนกันนะครับ คือเป็นลักษณะผังผืด เราวาดผ้าคลุมแล้วต่อมาก็ วาดต่อให้เสร็จนะครับ ผ้าคลุม ดูเป็นกบที่ อลังการมาก ครับ เสร็จแล้วครับ รูปของเจ้าชายกบที่เรา วาดให้ดู ถ้ายังไงลองหัดวาดนะครับ แล้วลองไปประยุกต์ใช้กับรูปแบบอื่นๆนะครับ เป็นกบแบบอื่นก็ได้อย่างเช่น สามเหลี่ยมหัวคว่ำ วาดกลมๆเป็นตา วาดกลมๆเป็นตา อ้าว แอบมองเจ้าชายดีกว่า แอบมองเจ้าชาย อันนี้เป็นกบนะครับ กบจริงๆ สงสัยด้วย อันนี้มันตัวอะไรวะ นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามช่องวาดการ์ตูนกันเถอะของเรานะครับ